ดีใจมากเลยที่ได้เข้ามาร่วมงานนะคะ มาเชียร์น้องแคทแอตลาสค่ะ
มาเชียร์จูเนียร์ค่ะ <laughs> ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าไม่เคยมาดูแฟชั่นโชว์มาก่อนเลย
ตื่นเต้นอยู่นะคะ น้องก็คือแบบว่าเป็นศิลปินเนาะแต่ว่าวันนี้เรามาในรูปแบบของว่าดูแฟชั่นโชว์อยากรู้เหมือนกันว่าเวลาน้องเดินแบบจะเป็นยังไง
แลก coin ค่ะ เป็น ห้าร้อย coin
ทาง ONESIAM นะคะก็ยังให้ voucher ห้าร้อย บาทด้วยค่ะ
ช็อปสินค้าในแอป ONESIAM Super App อะค่ะ แล้วก็เก็บ voucher ลุ้นสิทธิ์มา
คุ้มอยู่นะคะ เพราะว่าเราก็ช้อปปิ้งอยู่แล้วเนาะได้ร่วมกิจกรรมด้วย แล้วก็ได้ของไปใช้ด้วยอยู่แล้ว คุ้มค่ะ
ONESIAM ทำดีมากค่ะ คือเป็นแบบว่า benefit ที่ให้รางวัลแบบคืนลูกค้าอะไรเงี้ย